สวัสดีครับ จากช่อง ช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเฟสคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้กับ EP แรก เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ให้หายว่าได้ให้หายสงสัย พาพี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดอีหยังครับ นี่ครับ สิเอาตู้ขึ้นรถไว้ครับ สิเอาตู้ ตู้นี่เป็นตู้รถก้านกล้วยครับ ตู้ข้างหลังรถก้านกล้วย ตู้หมุนครับ ตู้หมุน เฮ็ดบ่คือหมู่ดอกครับ เฮ็ดแปลกๆหมู่ครับพี่น้อง เป็นจั่งใด แปลกแบบใดครับ แปลกแบบใด พาพี่น้องไปเบิ่งกัน ส.คุมเซิงก็ทำงานคือเก่าครับ คือเก่า เฮ็ดบ่คือหมู่ดอกครับ มันก็เป็นท่านเอิด เอาถ่วงไว้แหม โอ้ย เขาให้ถ่วงไว้ มันโตนลงเนี่ย ยิงน็อตไว้ ยิงน็อตไว้ สิได้เอาตู้ขึ้นไปเทสใส่รถ ใส่ชุดหมุนตู้ครับ เฮ็ดบ่คือบ้านเขาจั่งใดวะติ เบิ่งเอาครับพี่น้อง แฝดสี่ครับ ใส่ตู้เดียวสี่ดอกโลด บ่ต้องใส่หลาย บ่ต้องใส่หลายตู้ ทางหลังผมมีสามตู้เด้อพี่น้อง ผมมีสามตู้ ตู้หมุนทางหลังผมมีสามตู้ ผมบ่มีหกตู้ดอกครับ ผมมีสามตู้พี่น้อง เป็นพยานเด้อ หลักฐานเนาะ
แม่นครับ แม่น
เอ้า กำลังเป็นประเด็นอยู่เด้ตอนเนี้ย ข้างหลัง ข้างหลังหกใบ อันเก่าหกครับ เอาถิ่มแล้ว เอาถิ่มแล้ว มันเป็นเวอร์ชันเก่า เอาถิ่มแล้วครับ ถิ่มแล้ว เวอร์ชันใหม่ครับ สามตู้ อ้าว สามตู้ครับ ตู้รถแห่ครับ สามตู้ ข้างหน้า ข้างหน้านี่เป็นสี่ตู้
ครับ
ข้างหน้านี่เป็นสี่ตู้
หลังสามหน้าสี่ครับ
หลังสามหน้าสี่ครับ ครับ เพื่อว่าเฮ็ดแก้แล้วครับ เฮ็ดแก้แล้ว แก้ไขแล้ว แก้ไขแล้ว บ่ผิด บ่ผิด แก้ไขแล้ว นี่ครับ ตู้สี่ดอกครับ ใส่สี่ดอกเลย เหตุผลที่ว่าเป็นหยังค่อยใส่จั่งซี้ ก็คือว่าต้องการความแข็งแรงครับพี่น้อง ต้องการความแข็งแรงกับชุดตู้หมุน ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้น่ะ มันก็คือว่า มันสิแข็ง มันสิได้ไปใส่เหล็กชุดหมุนน่ะ เอา แตกแล้วเนี่ย หลุดกระเป๋าอ่ะ โอ้ เหยียบแว่นตากันแตกไหม ตายห่าเลย แว่นตาซื้อ 3,000 กว่าปะเนี่ย บ่ อันรถคือบางหมาพ่นนี่ท่านเด้ โอ้ มันใส่กระเป๋าแล้วมันหลุดกระเป๋าบ่ได้ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ ซื้อใหม่ บ่เห็น บ่เห็นเด้ เห็นเด้ เอาครับ ถอยรถออกก่อนไหมยัง นี่ครับ ที่เอาไปขึ้นตู้อยู่อู่ประวิตรครับ อู่ประวิตร เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดรถให้ใหม่แล้ว เฮ็ดรถให้เรียบร้อยแล้ว เอา เลี้ยงดีๆ เลี้ยงดีๆ สามตู้ครับ ข้างหลังสามตู้ ข้างหน้าสี่ตู้ครับ สี่ตู้ แต่ว่าหน้าทิ่มก็สิเป็นตู้เดียวคือเก่าแหละครับ หน้าทิ่มสิเฮ็ดตู้เดียวคือเก่า ตู้เดียว ตู้เดียว ตู้สองดอกคือเก่าแหละ เดี๋ยวไปใส่สองดอก แต่ว่าตู้ชุดหน้าชุดหลังก็ที่เป็นยาวๆ ซี่เบิดแล้วครับ เวอร์ชันใหม่ครับ เวอร์ชันใหม่ นี่ เฮ็ดไว้คือหมู่ดอก แต่ว่าเวลาเฮ็ดอะสิเฮ็ดยากแน่ครับ ตู้เฮ็ดยาก มันก็พอดีกันแท้กับแว่นตาได้ไหม
แว่นก็ล้อพอดีนะครับ
เออ กับล้อพอดีเนาะ
เขาตั้งใจครับ
ตั้งใจดิ
บอกครับ บอกโชเฟอร์
เออ บอก เออ แต่มึงบ่บอกเราอะ
โชเฟอร์ตั้งใจครับ
หรือว่ามึงบอกแล้วเหยียบแว่นตา โอ้ย ครับ แว่นตาห่างแล้ว นี่ได้ไปเฮ็ดแว่นตามาอีกครับ เบิดไปแล้ว 3,800 แตกอะยะขาหม่องเลย 3,800 ครับเนี่ย เฮ็ดมาใหม่ๆ มันมัด หลุดเหี่ยกระเป๋าครับ ใส่กระเป๋าไว้เหี่ย เหี่ยกระเป๋า ใส่กระเป๋าจั่งซี้ไว้ เนี่ยจั่งซี้ แล้ววันนี้ใส่กระเป๋าจั่งซี้ จั่งใดมันหลุดได้วะ
จะยางโทรศัพท์มันจะดันออก
โอ้ คาดอีเสียเสียเงินเนาะ ห่ามึงเอ้ย นี่ครับ หมุนอีปุ้ยเลย นี่ครับ บรรยากาศ พาพี่น้องชมของแปลก คือรถผมเนี่ยมันต้อง เพราะว่าไปเฮ็ดเสริมเหล็กเสริมหยังหลาย ผมต้องเฮ็ดให้มันเบาที่สุด เฮ็ดตู้ให้มันเบา ลดน้ำหนักลงครับ แล้วก็ลดเหล็กลง ลดน้ำหนักตู้ ลดเหล็ก ลดหลายๆ อย่างให้มัน เพื่อรถที่บ่ได้หนักหลายครับ ก็เลยต้องได้เฮ็ดแบบนี้ ก็คือว่าก็มานั่งวิเคราะห์แล้วก็ มันก็บ่จำเป็นต้องได้เฮ็ดตู้น้อยนะครับ เฮ็ดตู้ใหญ่เทื่อเดียวแล้วมันแข็งแฮงไปเลยครับ เพราะขันยึดกันแล้วติดกันแล้วแน่นเปี้ยแข็งบ่โยก เพราะว่ามันเป็นแท่งเดียวยาวๆ เต็มรถเลยนะครับ เห็นบ่ นี่เต็มรถเลย เปี้ย มันก็ซ้ำตู้ไอ้นั่น2ตู้4ดอกอันนี้ตู้เดียว4ดอกครับคือกันทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเป็นไม้แผ่นเดียวยาวๆเลย นะครับ เบิ่งไว้ครับพี่น้อง ผม ตู้ผมแค่หน้าสี่ตู้ หน้าสี่ตู้หลัง3ตู้ ก็เลยเป็นว่า หน้าสี่หลัง3หน้าสี่ตู้กับหน้าทีมอีก2 4 6ตู้ หน้า6ตู้ไปเลยอ่ะว่าผิด ตามสเปคเป๊ะๆดังเปิดดังเพราะอ้อมๆนี่แหละเนาะ มันตู้เดียวเด้มันบ่หลายตู้เนาะก็ต้องดังค่อยลงเตี่ยยังไง
แม่นครับแม่นครับ
เนาะ
ครับใช้หน่อยตู้ก็ต้องดังค่อยลงครับ
ดัง เออเพราะมันดังค่อยย้อนมันหน่อยตู้
แม่นครับ
เออก็เปรียบเทียบว่าดังค่อยย้อนหน่อยตู้ เอ้ย
แต่ว่าใส่พิเศษครับตู้ใส่พิเศษ
อ้าว เขา save เนาะ save น้ำหนักรถเนาะ มันหน่อยตัวมันก็ต้องดังค่อยด้วยหน่อยไหมคือคนในห้องหน่อยคนก็ต้องดังมันก็ต้องดังค่อยด้วย
เขาใส่6ตู้7ตู้8ตู้มันไปใส่แค่3ตู้
โอ้บ่ได้มันใส่หลายบ่คือเขาบ่ได้เขาอีจับอีก
มันสั่นเดี๋ยว ไปจดลิขสิทธิ์
แล้วเขาจับอีกมัน6ตู้เนาะข้างหลัง6ใบเนาะเบียดอ่ะ
จดลิขสิทธิ์แล้ว
อันนี้บ่ได้ว่าไผได้ว่าเจ้าอยู่แต่เขาได้เนี่ย เห็นบ่ บ่เกี่ยวกับไผได้นี่
บ่แล้ว
เออ
เอาแต่พอฟังครับ
อันนี้ผู้ใดเฮ็ดตามเฮ็ดได้นะครับเฮ็ดตามเฮ็ดได้บ่เป็นหยังครับเฮ็ดได้เลยนี่เฮ็ดได้ผู้อยากเฮ็ดเฮ็ดเลยเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดได้บ่คันเฮ็ดได้อยู่คันบ่หนักอะ
แม่นกันบ่ย่านนักก็เฮ็ดแล้วครับ
แต่ว่ามันหักกันที่ยากแต่ตอนเฮ็ดนี่แหละมันหนัก นี่ยังอ่ะ เอาตายแล้วโอ้ว่ามันหลับเนี่ย <laughs> นี่จังซี่ครับ มื้อวานนี่ไปหาช่างชานเรามื้อนี้เราอีเฮ็ด สุดหมุนให้แล้ว ให้แล้วแล้วก็เราอีแอมข้างให้แล้วก็ที่ได้เอาตู้ไปใส่ไว้เลยครับ เพราะว่าเพื่อนที่อยากรู้น้ำหนักเพื่อนที่อยากรู้น้ำหนักของไอ้ เพื่อนที่อยากรู้น้ำหนักของตู้พอเอาไปใส่แล้ว พอเอาไปใส่รถแล้วมันที่ น้ำหนักมันที่ทวงลงแบบใดเพื่อนที่ได้เฮ็ด ถึกนะ นี่ครับ พอแบ่งงานกันเฮ็ดซุมสอคุมเซิงเฮ็ดงานอยู่นี่ก็เฮ็ดไป เพราะว่าอีเด็กมาขึ้นรถขึ้นกระบะรถคันนี้ขึ้นคอกรถคันนี้ครับเพราะว่า อีกสายๆจากน้อยของมื้อนี้ก็ที่ได้ไปเอา ทะเบียน มันเป็นทะเบียนชัยภูมิ อ๋อคือเป็นท่าน เอาทะเบียนสระบุรีนี่ไปเปลี่ยนกับเขาให้เป็นทะเบียนชัยภูมิ ของแปลกครับให้ชมของแปลก แฝดสี่ครับแฝดสี่ แฝดสี่ดอก ไม่เหมือนใครแน่นอน อันนี้เฮ็ดแต่หลายมือแล้วนะครับตู้เนี่ยบ่แม่นว่าหัวก็เฮ็ดเมื่อวานนี่เด้เฮ็ดแต่หลายมือแล้วนะครับแฝดเสียดซี่เนี่ย เฮ็ดแต่หลายมือแล้วแต่หากบ่เอาลงซื้อซื่อ นี่ ลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วว่าจังใด แต่ตอนนี้ก็พออยู่ได้อยู่ยกได้อยู่แต่ถ้าใส่ดอกลำโพงแล้วยกบ่ได้ เพราะดอกลำโพงน่ะเฮาเอาขึ้นไปใส่ทั้งรถอยู่แล้ว บ่ได้ใส่ดูเออตะเลิดตะเลิดโอ้คือแฮงที่
ขี่ไล่ขี่ไล่
เออพอดี พอดีพอดีพอดี
พี่จะเอารถจอดตรงนี้นะ
เอา
หมุนรถนะ หมุนรถเอาหน้ารถไปพุ่นกัน จะยกเครื่องปั่นไว้นี่เครื่องปั่นไว้นี่
โอ้ยพี่ไอ้เบิ่งต่อไป
ต่อไฟก่อนต่อไฟก่อนต่อไฟก่อนจอดไว้นี่ละก่อนนะ
อันนี้ก็จอดไว้นี่นะ
โอ้ยตาหายแล้วบ่เห็นหุ่งดอกมันเนี่ย เอา เรียบร้อยครับขึ้นเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็สิเอาเครื่องปั่นไฟขึ้น แล้วก็สิมื้ออื่นสิเอาไปส่ง อูประภาก่อนเครื่องปั่นไฟไปขึ้
เราเมื่อรองเท้าไปวางไม่ขีดตมไม่อย่าง
นรถลูกค้าครับเอาไปให้เพิ่นขึ้นไว้
พอได้ดี
เอา คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับพี่น้องสวัสดีครับผม